ทีมงานที่ใช่นะคะทำงานกับเรา แล้วต้องขอบคุณอาจารย์สมเกียรติเหลาวงศรีด้วยนะคะที่ทางภาคตะวันออกเราประสานงานไปหาท่านว่าเจอคนที่ใช่นะคะเจอคนที่ใช่พร้อมที่จะตัดสินใจเป็น M นะนะทั้งหมดสิบท่านนะคะทั้งหมดสิบท่าน อาจารย์สมเกียรติท่านก็ไม่รีรอเช่นเดียวกันท่านก็อาจตั้งหน้าตั้งตา มานะครับรถมาที่ภาคตะวันออกแล้วก็มาวางแผนมาบรรยายแผนโครงสร้างรายได้ให้กับทีมงานที่ภาคตะวันออกของเรานะคะในยอดทั้งหมดสิบท่านนะสิบท่านก็มีแนวทางอ่าไปแนวทางเดียวกันว่าสิบท่านนี้จะต้องตัดสินใจเป็น อี พี โดยเร็วไวเพราะทุกท่านรู้ว่า อี พี นั่นคือรายได้ระยะยาวและระยะยั่งยืนนะคะก็มาวางแผนว่าใครมีองค์กรซ้ายกี่ท่านมีองค์กรขวากี่ท่านใครที่ยังไม่ตัดสินใจเป็น อี พี นะคะเราก็มาเปลี่ยน mindset ขององค์กรและทีมงานของเราให้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะกล้าแสดงออกหลังจากนั้นนะคะเราก็มาวางเลยว่าตำแหน่ง เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม ห้า ใช้คะแนนเท่าไหร่นะคะเราก็มาวางแผนว่าเราจะขึ้นแต่ละตำแหน่งนั้นๆเราจะต้องโฟกัสคนข้างล่างนะคะคนข้างล่างเรามีองค์กรและมีทีมงานเท่าไหร่มีคะแนนเท่าไหร่นะคะเราก็มาวางผังองค์กรและทีมงานของเราให้เข้าใจคำว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นะคะมียอดคะแนนเท่าไหร่ Earning คืออะไร Power คืออะไรนี่คือการทำงานเป็นทีมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะต้องเข้าใจองค์กรและทีมงานของเรานะคะแล้วก็พาทีมงานของเราเนี่ยมันเรียนรู้มีวินัยใฝ่เรียนรู้สู่ความสำเร็จหลักสูตรสู่ความสำเร็จนะคะเราไม่ต้องใช้เวลานานนะถ้าเรากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วลงมือทำทำสม่ำเสมอเราจะพิชิตตำแหน่งต่างๆมาสุดท้ายนะคะคุณนิดก็ได้ตำแหน่ง M รัวๆนะคะในองค์กรและทีมงานในเดือนธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่คือการทำงานเป็นทีมนะคะถ้าเรามีทีมที่ใช่นะคะแล้วเราต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะส่วนทีมไหนที่บอกว่าอ่ะ ทำตามอารมณ์อารมณ์ดีก็ทำอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำเราก็จะวางไว้ก่อนเพราะยังไม่ใช่สำหรับเราเราก็จะมาโฟกัสคนที่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจะต้องมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ระยะเวลาสี่เดือนเต็มๆอยู่กับmoomallเพราะว่าคุณนิดมีความมั่นใจและเชื่อมั่นมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณมนชัยลิ่มอติบูลและก็มีความเชื่อมั่นมั่นใจกับครูโค้ชทุกท่านกับอาจารย์สมเกียรติเหล่าวงศรีนะคะที่ท่านมีประสบการณ์การทำงานเครือข่ายไม่ต่ำสี่สิบกว่าปีนะคะทีนี้ครูนิดก็มาตั้งใจศึกษาเรียนรู้ลงมือทำพอเข้าใจว่าการทำงานเป็นทีมนะคะการทำงานในองค์กรและการทำงานเป็นทีมนะคะเราจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจและก็อ่า ให้ทีมงานของเรากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก เราจะมีห้องเรียนรู้ห้องแบ่งปันเทคนิค เป็นห้องส่วนตัวของเรา สิบนาฬิกานะคะ ก็ให้ทีมงานทุกๆท่านมาแบ่งปันประสบการณ์ว่า พรุ่งนี้วันนี้เราไปทำงาน เราเจอปัญหาอะไร เราเจอกำแพงกั้นอะไรนะ เราจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เวลาเราออกไป recruit องค์กรและทีมงาน เราจะต้องเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ฟังที่ดี เราจะต้องน้อมรับคำที่เขาจะมอบให้กับเรานะคะ หลังจากนั้นพอเรารู้ว่าเขามอบอะไรให้กับเรา เราก็จะมอบสิ่งที่ดีในmoomallของเราที่มีให้กับเขาไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกำแพงกั้นนะคะ เยอะแยะมากมาย เพราะว่าคุณนิดเองไม่มีประสบการณ์การทำงานในเครือข่ายนะคะ แต่คุณนิดได้เรียนรู้กับหลายๆท่านนะคะ ที่คุณนิดได้ไปไป recruit นะคะ ท่านก็มีบทบาทนะคะ แล้วก็แบ่งปันความรู้ของแต่ละบริษัทนั้นๆ ให้คุณนิดฟัง หลังจากคุณนิดได้ฟังแล้วนะคะ คุณนิดก็น้อมรับทุกๆเรื่อง ที่เขามีประสบการณ์ให้กับคุณนิด แล้วเขาก็ไม่เคยปิดกั้นตัวเองที่เขาจะฟังmoomallเราคืออะไรนะคะ หลังจากที่คุณนิดฟังแล้ว คุณนิดก็ก็ไปแบ่งปันmoomallให้กับหลายๆค่ายฟัง ทุกค่ายทุกเคสที่เราไป recruit นะคะ ท่านมีประสบการณ์เยอะมากมาย แต่ทุกท่านไม่ปิดกั้นตัวเอง ทุกท่านก็ยอมเป็น pacer กับเรา เพราะอะไรคะ เพราะว่าหนึ่งเรามีความเชื่อมั่น มั่นใจตัวเรา ก่อนที่เราจะไป recruit ผู้มุ่งหวังของเรา เราจะต้องมีความเชื่อมั่นตัวเราก่อนว่า เรารู้ลึกหรือยัง รู้จริงหรือยังว่าmoomallคืออะไร แพลตฟอร์มของmoomallใครเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ แผนโครงสร้างรายได้ชัดเจนหรือไม่นะคะคุณนิดก็เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะออกศึกออกรบนะคะ ทุกๆครั้งที่ทำงานเราจะต้องมีความเชื่อมั่นมั่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ส่งต่อให้กับทีมงานว่า ขยันผิดที่ ยี่สิบ ปีไม่รวยแน่นอน ถ้าขยันถูกที่ หนึ่ง ปีรวยแน่นอน ใน หก เดือนแรกถือว่าเป็น หก เดือนที่เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาและลงมือทำ ทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ใน หก เดือนหลัง นั่นคือเราจะต้องประสบผลสำเร็จกับการทำธุรกิจmoomallนะคะ นี่คือคุณนิดทำmoomall ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรคะ เพราะว่ารายได้ที่เราหายไปนะคะ ถ้าเราไม่ตัดสินใจทำmoomallวันนี้ คุณนิดไม่สามารถมีรายได้ ไหลเข้ามาทุกวันนะคะ พอสิ้นเดือนก็ได้รับเงินรายเดือนอีก นี่คือmoomallทำทำให้เราเนี่ยอาจสามารถไปแบ่งปันให้กับคนที่เขาไปเจอหลายๆค่ายแล้วเขาไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เราก็เอาความสำเร็จของเราถึงจะเป็นผลสำเร็จอันน้อยนิดนะคะ แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราสามารถพิชิตรายที่ยั่งยืนและตลอดไปแน่นอน เพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นมั่นใจตนเองนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ และก็มีความมั่นใจในประธานของเราคุณบุญชัย ลิ่มอติบูลและก็ ในเดือนมกราคมปีหกห้านะคะเราก็โฟกัสกับทีมงานนะคะเราทำงานทุกวันทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำเสมอนะคะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะคะหนึ่งเดือนมีสามสิบวันเราก็โฟกัสกับทีมงานว่าเราจะต้องมี pacer เกิดขึ้นทุกๆวันนะคะวันนี้ตั้งแต่วันที่สองวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันที่พักผ่อนกับครอบครัวเราเริ่มสตาร์ทงานวันที่สองมกราคมปีหกห้านะคะถึงวันนี้เรามี pacer เกิดขึ้นในองค์กรของเราทุกวันเพราะเรามีความเชื่อมั่นมั่นใจในองค์กรและทีมงานของเราแล้วเราก็ส่งต่อบทบาทหน้าที่นะคะการเป็นผู้นำที่ดีให้กับองค์กรและทีมงานนะคะบทบาทหน้าที่ก็คือมีวินัยใฝ่เรียนรู้สู่ความสำเร็จในธุรกิจmoomallของเรานั่นเองหลายๆท่านนะคะเป็นสมาชิกใหม่วันนี้เรามาถูกที่ถูกทางและถูกเวลาทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านศึกษาเรียนรู้ลงมือทำทำซ้ำๆทำบ่อยๆในธุรกิจmoomallของเรานะคะเชื่อว่าท่านมีรายได้หลากหลายแสนบาทต่อเดือนเหมือนกับครูโค้ชผู้นำต้นแบบต้นสายของเราที่ท่านมีรายได้วันนี้นะคุณนิดก็เป็นบุคคลที่โชคดีโชคดีจริงๆที่ได้มารู้จักธุรกิจmoomallนะหวังว่าทุกท่านนะคะก้าวเข้ามาแล้วรีบโฟกัสตนเองรีบโฟกัสทีมงานนะคะตัดสินใจเป็น อี พี หนึ่งปีรับห้าล้านแน่นอนท่านเป็น อี พี ท่านก็ไปส่งต่อลูกหลานเหลนหลนหรือให้ของท่านให้เกิดเป็น อี พี เช่นเดียวกันท่านก็จะมีรายได้หลากหลายแสนบาทต่อเดือนนะคะมกราคมนี้เราก็จะจับมือขึ้นตำแหน่ง เอ็ม รัวๆทุกๆเดือนนะคะในระยะเวลา สิบสอง เดือนในหนึ่งปีหกห้าเชื่อว่าการขึ้นตำแหน่งของ เอ็ม ยี่สิบ ของเราเราจะใช้เวลาอันน้อยนิดเพื่อที่จะพิชิตความสำเร็จหวังว่าทุกท่านนะคะคงมีพลังที่จะสู้ต่อไปในที่ขณะที่เราเจอวิกฤตโควิดอันรุนแรงตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าวิกฤตของเรานะคะสามารถจัด meeting หรือประชุมวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะแต่ถ้าไม่สามารถจัดได้นะคะวันที่ สิบห้า นี้จะแจ้งให้ท่านทราบว่าเราจะมีการเลื่อนเป็นวันไหนนะคะขอให้ทุกท่านมั่นใจในmoomallว่าเราจะสำเร็จได้เราจะต้องตัดสินใจที่ตัวเราก่อนแล้วก็โฟกัสกัดไม่ปล่อยทุกท่านสำเร็จแน่นอนขอให้ทุกท่านโชคดีว่าที่เศรษฐีmoomallทุกท่านสวัสดีค่ะ